สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น Day ที่ 8 นะครับ ที่เป็นการบ้านที่จะส่งโค้ชผู้สอนวิชาออนไลน์นะครับ โค้ชถามว่าหนังสือที่คุณชอบอ่านนะครับ หนังสือที่ผมชอบอ่านก็จะเป็นหนังสือแนวประวัติศาสตร์นะครับ หรือจะเป็นพวกหนังสือธรรมะนะครับ ถ้าเป็นหนังสือพวกนี้ผมก็จะมักจะชอบอ่านเป็นประจำนะครับ และหนังแนวไหนที่คุณชอบนะครับ ถ้าเกี่ยวกับประเภทหนังที่ผมชอบก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เช่นเดียวกัน เป็นหนังย้อนยุคเล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ประวัติเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ ประทับใจและก็ชอบดูมาเป็นประจำนะครับถ้าถามว่าหนังสือเล่มโปรดของคุณที่ชอบ หรือหนังสือเรื่องโปรดของคุณที่ชอบคือเรื่องไหน หนังสืออะไรนะครับ ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับแนวความคิดที่ให้เกี่ยวกับแนวความคิด เกี่ยวกับวิธีการสร้าง ทัศนคติ แนวความคิดเกี่ยวกับทัศนคติต่างๆนะครับ ก็จะเป็นหนังสือเล่มหนึ่งก็ชื่อว่าหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย เป็นการวางหมากชีวิต เป็นการ วางรูปแบบของธุรกิจนะครับของโรเบิร์ต ทิโยซากินะครับ ก็ชอบเนื้อเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีการวางแผนเกี่ยวกับเงิน 4 ด้านนะครับ ประเภทพวกนี้นะครับที่ชอบอ่านเป็นประจำนะครับและได้แนวคิดที่ดีมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังแค่ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเจอกันห้องเรียนครับเวลา1 ทุ่มครับผมสวัสดีครับ